ในโลก football ไม่ใช่ทุกคนจะเกิดมาเพื่อเป็นดาวดังระดับโลก แต่บางคนเพียงแค่ฝีเท้าและหัวใจของเขา ก็สามารถเปลี่ยนทีมธรรมดาให้กลายเป็นทีมที่น่ากลัวสำหรับทุกคู่แข่ง และสำหรับหลวงพระบาง เอฟ ซี คนคนนั้นคือเอ็มมานูเอล จุกเบโด หรือที่แฟนบอลเรียกกันสั้นๆว่าเอ็มมานูเอล เอ็มมานูเอลมาถึงหลวงพระบางครั้งแรกในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง จากนักเตะสัญชาติไลเบเรียที่ยังไม่มีใครรู้จัก แต่เมื่อเขาก้าวเข้าสนาม เพื่อนร่วมทีมก็รู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่นักเตะธรรมดา ทุกการสัมผัสบอล ทุกการวิ่ง ทุกการส่ง เต็มไปด้วยความมั่นใจและพลังที่จะพาทีมสู้ต่อไป ถ้าไม่มีเอ็มมานูเอล หลวงพระบางคงยากที่จะต่อกรกับทีมใหญ่ได้ นี่คือเสียงกระซิบของแฟนบอลที่สนามทุกครั้งที่เขาเล่น จากวันแรกจนถึงสิ้นฤดูกาล เอ็มมานูเอลกลายเป็นหัวใจของหลวงพระบาง คนที่เพื่อนร่วมทีมพึ่งพา และแฟนบอลยกย่อง เขาคือคนที่ทำให้เกมธรรมดากลายเป็นเรื่องน่าตื่นเต้น และทุกครั้งที่ทีมตกอยู่ในความกดดัน เอ็มมานูเอลเป็นคนที่ยืนหยัดและพาทีมฝ่าฟัน หลังจากสร้างชื่อเสียงในหลวงพระบาง เอ็มมานูเอลเคยมีช่วงเวลาสั้นๆ กับ Young Elephant เอฟ ซี หรือที่แฟนบอลเรียกว่าช้างน้อย ทีมแชมป์ที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง แม้จะอยู่ไม่นาน แต่เขาก็ได้เรียนรู้ว่าความกดดันคือสิ่งที่ทำให้ผู้เล่นที่แท้จริงเติบโต บางครั้งการย้ายทีมก็ไม่ได้เกี่ยวกับเวลาที่อยู่ แต่มันเกี่ยวกับสิ่งที่คุณเรียนรู้ และความพร้อมที่จะกลับไปสู่สนามที่คุณรักที่สุด และปี สองพันยี่สิบห้า เอ็มมานูเอลกลับมาที่หลวงพระบาง เอฟ ซี อีกครั้ง พร้อมหัวใจเต็มร้อย และความตั้งใจที่จะพาทีมสู้ต่อในทุกเกม จากแมตช์แรกที่ลงสนาม เขาไม่ได้เพียงเป็นนักเตะ แต่เป็นแรงบันดาลใจให้ทั้งทีม ทุกการวิ่ง ทุกความพยายาม คือสัญญาณว่าทีมยังมีหวัง แฟนบอลลุกขึ้นเชียร์ เขาไม่เพียงแบกทีมในสนาม แต่แบกความฝันของเมืองทั้งเมือง จุดเด่นของเอ็มมานูเอล คุมเกมกลางสนาม ทำให้ทีมเล่นได้อย่างไหลลื่น ยิงประตูสำคัญในช่วงเวลาที่ทีมต้องการที่สุด ผู้นำในสนาม กระตุ้นเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอล หัวใจของทีม ทุกความพยายามคือการแบกทีมไปข้างหน้า เขาไม่ได้เพียงเป็นนักเตะ แต่คือหัวใจของทีม ผู้ที่แบกทีมหลวงพระบางให้สู้ต่อในทุกเกม นี่คือเรื่องราวของเอ็มมานูเอล ผู้แบกทีมหลวงพระบาง ชายที่ใช้ทั้งฝีเท้าและหัวใจ สร้างแรงบันดาลใจให้ทีมและแฟนบอลทุกคน ไม่ว่าทีมจะเจอคู่แข่งใหญ่แค่ไหน เอ็มมานูเอลคือคนที่ทำให้หลวงพระบางยังคงสู้ต่อด้วยความทรงพลังและความหวัง ถ้าคุณชอบเรื่องราวของเอ็มมานูเอล และอยากเห็นทีมหลวงพระบางสู้ในลาวลีกต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราว football สุดมัน